อ่ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะจะสอนในส่วนของใบงานนะครับใบงานชั้นป .สี่ นะคุณครูแจกไปให้แล้วนะครับเห็นชัดไหมอ่ะชั้นป .สี่ อันนี้นะครับ อ่ะแจกใบงานเล่มนี้ไปนะครับเดี๋ยวให้เรียนนั้น เล่มสุดท้ายแล้วนะของเทอมนี้นะครับเล่มสุดท้ายแล้วของเทอมนี้นะครับก็เดี๋ยวให้เรียนเปิดนะครับ เออระบายสีและเขียนชื่อด้วยนะคุณครูไม่ได้เว้นที่ไว้เรียนเขียนชื่อนะนักเรียนเขียนชื่อด้วยนะนะครับเดี๋ยวให้คะแนนไม่ถูกนะครับเอ่อมาในส่วนของหน้านี้ หน้าแรกนะครับเราจะมาเรียนกันในส่วนของเครื่องหมายมาตรฐาน อุตสาหกรรมนะครับเครื่องหมายรับรองคุณภาพอาหารนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เรียนเปิดหน้าเว็บไซต์ของคุณครูนะครับครูเปิดหน้าเว็บแป๊บหนึ่งนะ ป๊าดมาละ อ่ะคุณครูมาให้เรียนเข้าไปที่เว็บไซต์ของครูออฟนะครับเว็บตัวนี้ นะครับเว็บตัวนี้ เห็นไหมเอ่ยอ่ะเข้าเว็บตัวนี้นะครับแล้วเลื่อนมากลางจอใช้มือถือได้ใช้มือถือในการ search หาข้อมูลได้นะครับ เลื่อนลงมาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวครูขยายให้ อ่ะ อ่ะ เนี่ยป .สี่ เนี่ยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ยให้เรียนเลือกวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับคลิกเข้าไป อ่ะคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้าแบบนี้ อ่าวิชาสังคมศึกษาต้องเปิดให้เป็นหน้าตาแบบนี้นะ นะครับถ้าเกิดไม่ใช่แบบนี้แสดงเรียนคลิกผิดนะครับแล้วเลื่อนลงมาไปในหน่วยที่สิบสอง หน่วยที่สิบสองสาระที่สามนะครับเศรษฐศาสตร์การเลือกสินค้าและบริการอันนี้นะครับเสร็จแล้วเรียนคลิกเข้าไป นะครับคลิกหน่วยที่สิบสองเนี่ยนะ นะครับนะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็เลือกสินค้าและบริการตัวนี้นะครับ อ่าเนื้อหาตรงนี้นะครับนักเรียนจะเรียนเนื้อหาตรงนี้เกือบทั้งหมดนะครับแต่ในใบงานที่หนึ่งเนี่ย ใบงานเนี้ย จะเรียนแค่ เออหัวข้อนี้ สินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ตรงนี้นะครับ สินค้าและบริการที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพนะครับให้เรียนคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเนี่ยหน้าตาแบบนี้ มันจะขึ้นเนื้อหาหน้าตาแบบนี้นะครับเนี่ยให้นักเรียนมาดู เสร็จแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนมาดูใบงานก่อน นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนมาดูใบงานก่อนนะครับใบงานเล่มนี้นะครับเปิดหน้าหน้าแรกนะครับอ่าเนี่ย เครื่องหมายนี้ เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าอ่า มันไม่เห็นอ่าเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าตรงนี้นะครับ มันถามว่า เครื่องหมายอันเนี้ยมันอยู่ตรงไหนเรียนเปิดหน้าเว็บไซต์อ่ะกูโยกหน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมอ่าเปิดหน้าเว็บไซต์ อ่า มันอยู่ด้านล่างลูกเนี่ยเครื่องหมายเนี่ยให้มันเหมือนกันเลยมันเขียนว่า เออเป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์อะไรคุณครูทำไฮไลท์ไว้แล้วเนี่ย ประเภทอาหารและยา เขียนไปเลยว่าประเภทอาหารและยา เช่น ใช่ไหมเช่นอะไร นักเรียนก็เขียนแล้วใช่ไหมมันก็มีตัวอย่างมาให้ว่าเช่น นม ขนม น้ำดื่ม เครื่องเอครีมบำรุงผิว ที่เป็นอาหารและยา นะครับ ตัวนี้ อ่ะ มาถึงมาตรฐานที่ตัวที่สองอ่ะ นี่ อย.นี่คืออะไร เขาถามว่า อย.หมายถึง อย.หมายถึงอาหารและยา อาหารและยา นะครับ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูเครื่องหมายที่สอง เครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรม มันขึ้นมาอยู่ข้างบน เครื่องหมายรับรองคุณภาพมาตรฐานอุตสาหกรรมมาแบ่งออกเป็นอยู่สองประเภท ก็คือทั่วไปแล้วก็บังคับ ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินไม่มีวงกลม เป็นสีน้ำเงินไม่มีวงกลมก็คือตัวนี้ ตัวที่สองนี่ แต่ถ้าเป็นสีแดงมีวงกลมล้อมรอบ เป็นเครื่องหมายบังคับนะครับ อ่านักเรียนมาดูมาตรฐานทั่วไปก่อน อันแรก ทั่วไปเป็นเครื่องที่ไม่มีวงกลมนะ ที่ไม่มีวงกลมสีน้ำเงินนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ คุณครูเขียนไว้แล้วเนี่ย เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ อุปโภคบริโภค อุปโภคบริโภค เป็นผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนใช้ เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าน้ำปิกน้ำปลาอะไรพวกนี้นะครับ เขียนไป อุปโภคบริโภค เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำปลา น้ำตาล ที่ใช้ในการประกอบอาหารนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่คือมาตรฐานทั่วไป มาตรฐานบังคับเป็นมาตรฐานที่รับรองความปลอดภัยของผู้บริโภค ผู้บริโภคคือใคร ผู้บริโภคคือคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ อ่า มาตรฐานบังคับอยู่นี่ อ่า มาตรฐานบังคับ เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเขียนตามครูเลย เป็นเครื่องหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดว่าต้องมีคุณภาพตามมาตรฐานนะครับ เช่นอะไร เห็นไหม มีเช่นอีก เช่น สายไฟ ถังดับเพลิง ผงซักฟอก น้ำยา เอาน้ำยาซักผ้า น้ำยาถูพื้น อะไรพวกนี้ เข้าใจไหมครับ จบแล้วนี่คือใบงานที่หนึ่งอ่ะ ข้อสุดท้าย มก มกคืออะไร มกก็คือ คืออะไร เรียนแล้วในวิชาสุขศึกษา มกก็คือ มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม นี่มาตรฐานสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก โอเคไหมครับ เดี๋ยวครูแก้ตรงนี้ครูพิมพ์ตรงนี้ผิด มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม โอเคไหมครับ โอเคไหมอ่ะโอเคนะครับงั้นกลับไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคือเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมอยู่สามตัวนะครับคือมเอออยอาหารและยามาตรฐานอุตสาหกรรมมีสองตัว เออเอาใหม่ เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าแบ่งเป็นสองประเภทก็คือบังคับกับไม่บังคับ ไม่ใช่ดิ คุณครูก็งง เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพสองอย่างก็คืออาหารและยากับมาตรฐานอุตสาหกรรมอย มาตรฐานอยเนี่ยเป็นเครื่องหมายประเภทอาหารและยานะครับส่วนเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์หรือมอกแบ่งออกเป็นสองประเภทเช่นเดียวกันก็คือ ทั่วไปและบังคับทั่วไปก็คือ มาตรฐานทั่วไปได้แก่อะไรบ้างได้แก่พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำปลา อะไรพวกนี้ใช้ในเครื่องครัวนะครับส่วนอุตสาหกรรมที่บังคับเช่นสายไฟถังดับเพลิง อะไรพวกนี้ที่ต้องทีวีอย่างเงี้ยทีวีตู้เย็นอะไรพวกนี้เป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่อุตสาหกรรมต้องกำหนดจะเป็นวงกลมสีแดงและมีวงกลมข้างในถ้าไม่มีถ้าไม่ทั่วไปคือจะเป็นสีเงิน โอเคสรุปง่ายๆนะครับวันนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับกลับไปทำให้ครูด้วยนะครับระบายสีแล้วก็ใบงานที่หนึ่งนะครับส่วนใบงานที่สองที่สามเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูคลิปในคลิปที่สองที่สามต่อไปนะครับคลิปนี้จะอยู่ใน YouTube นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ